เวลานี่เอง
อืม
อ้าวยี่สิบชื่อสุดท้าย บรรลัยแล้ว ยี่สิบบอกแล้ว
กลับมากลับมากลับมา
เอาเหี้ย มันปาระเบิดมาด้วยไก่เนี่ยปาอะไรไก่และเจอหมูเปล่า
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
ไก่ลงเชื่อม A ไปแล้วไอเชื่อม B ไปแล้วตอนนี้ อุ้ยอิฟก่อนอิฟก่อนแถวนี้มีเพื่อนนายเปล่าเช็คหน่อยกูไม่เชื่อ <laughs> เดี๋ยวพาไปหาเพื่อนเดี๋ยวพาไปหาเพื่อนเพื่อนเพื่อนรออยู่ เพื่อนเพื่อนรออยู่เห็นไหมเนี่ยเพื่อนเพื่อนรออยู่
รออยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูไม่รู้กลัวตัวรอดก่อน โอ้ยโอ้ยอิฟก่อนอิฟก่อน อุ้ยอุ้ยเพื่อนเต็มเลยแถวเนี้ยเอาไหมเอาไหม เอามันไม่เอากูแล้วไอ้เหี้ย โมกันเต็มเลยนะเห็นไหมโมกันเต็มเลย ยี่สิบวิ่งหนีแล้ว
โอ้ย
นี่ไง
พี่มาเจอได้อีก
เอาละใครวะ เอาละ ไก่กูอย่างน้อยรอดในเรื่องร้องเพลงเหรอวะแต่ไอ้พวกโดนฟันหนึ่งตัวแล้วร้องเพลงนี่มันน่าอายยังไงไม่รู้นะ <coughs> เอาใครแตกอ่ะ
เฮ้ยหัวหลุด
สิบสี่
เนี่ย กูใส่ละ
อุ้ยเฮียมีเพื่อนมาด้วย
เพื่อนมาด้วย ประมาณพามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่กูเฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ไอแท็กได้
อุ้ยโดนได้ไง
อุ้ยกูแตกกูแตก
ไก่เจ็บไก่เจ็บไก่เหลือสอง
ไก่เหลือสองร้อยไอ้เหี้ย อุ้ย
เน่า
เอ้ยมาวะโอ้โหยใครรอดอีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ยใครตายสองวะเหมือนจะยี่สิบป่ะ
ว่าว่า
เกี้ยวแค่ตายแล้วเดี๋ยวฝา
ฮะ
อ๋อ
ว่า
คือคือพี่จะบอกเว้ยใครร้องเพลงไม่สำคัญหรอกตอนเนี้ยคือไม่มีใครรู้ว่าใครว่าเป็นใคร
มีอาวุธ
สิบเจ็ดระวังเซอร์ไพรส์นะ
ตอนนึงนึง ไล่จับอยู่แป๊บนึง
ไอ้จับคืออะไรวะเพื่อน
เล่นวิ่งไล่จับอยู่
ไอ้จับคืออะไรวะเพื่อน
แป๊บนึง โอ้ยเฮียเอ้ยกูเจอแล้ว
ใครขยับวะ เอ้า
ร้อย
จุดบ้านเกิดแตกไอ้เหี้ยเก้าเก้าทำไง เก้าเก้า
ไงดี
เก้าเก้าไปชำเลือง
เราวิ่ง
จบแล้ว
เราวิ่ง
ไอ้จบนี้ผมไป
สู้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 
ไปช่วยเพื่อนวอกัน
สู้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 ไปวอแกอะไร
มันเลี้ยวตรงเราอ่ะ
ไอ้นี่วอเออไม่พี่วอโซนวอโซน จี ที เอ พี่
อ๋อสู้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  ไก่แม่งเนียนนี่อะ เนียนไหนวะไปแล้ว <laughs> อย่างเงี้ย
อันนี้ผมรอดแล้วใช่ป่ะผมมากันนะ
เดี๋ยวนะรอดยังเดี๋ยว
รอดแล้วพี่รอดแล้วรอดแล้ว
โอ้ยหมดแล้ว
รอดแล้วเหรอ
รอดแล้วครับ
รอดแล้วนะ
ผมไม่ใช่คนแรก
ไม่ใช่คนแรกและไม่ใช่คนสุดท้ายและผู้โดนไล่
แล้ว ช่วย ใช่แล้ว ไปช่วยเพื่อนเรานะ
ไปไปพี่พาวิ่งรอบแมปไปเลย ระวังติดเหลี่ยมนะระวังยิ่งวิ่งยิ่งไกลนะ
มา
อยู่กับพี่พี่พาวิ่งอยู่เนี่ยใครอยู่เธอภัยพี่ระวังด้วยนะ
เรียบร้อย
เอายี่สิบอีกแล้วยี่สิบเอาอีกเพลงแล้วตอนนี้ ยี่สิบบอกกูหมดความเค็มความคมแล้ว
สวยสวย สวยสวยไม่น้อยร้อง
นั่นกูจะวางระเบิด ไอ้
ไปแล้ว
ไอ้ไอ้เก้าเก้าบอกว่าถ้ากูไปบวกนี่กูมีสิทธิ์ได้ร้อง
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มาแล้วมันมาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนเหยินมีคนเสียว อุ๊ยใครว่าเก้าเก้าแล้วตาย